อยากจะซื้อขายที่ดินจะต้องมารู้จักเอกสารสิทธิ์ทั้ง ห้า ประเภทกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่โดนหลอกค่ะ ใน Facebook Fanpage ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro ก่อนที่เราจะซื้อขายที่ดินนะคะ เราจะต้องมีการเช็คเอกสารสิทธิ์ในมือเราก่อนนะคะ ว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ประเภทไหน เรามีสิทธิ์ที่จะซื้อขายโอนหรือว่าเปลี่ยนมือได้ไหม และเราสามารถที่จะป้องกันกรรมสิทธิ์ของเราได้ยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเอกสารสิทธิ์ในที่ดินบางแปลงนะคะ ถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นนะคะ อาจจะถูกทางราชการยึดคืนได้ค่ะ หรืออาจจะเสียสิทธิ์ในการครอบครองได้นะคะ ในกรณีที่มีคนเข้ามารุกล้ำแล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างในที่ดินของเรา แล้วเราไม่มีการคัดค้านสิทธิ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเอกสารสิทธิ์หลักๆมีอะไรบ้าง ปัจจุบันนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเภทนะคะ เริ่มประเภทแรกเลยก็คือโฉนดครุฑแดงค่ะ เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ชัดเจนที่เราสามารถจะซื้อจะขาย หรือแม้กระทั่งทำการจำนองได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ มีระวางรูปถ่ายทางอากาศชัดเจนนะคะ ในส่วนของโฉนดที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์เดียวเท่านั้น ที่เราจะสามารถซื้อขายแล้วก็จำนองได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในทั้งหมดของเอกสารสิทธิ์ที่มีอยู่ทั้ง ห้า ประเภทนะคะ โดยมีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินและก็สามารถใช้สอยประโยชน์จากที่ดิน สามารถที่จะจำหน่ายและก็ได้ดอกได้ผล และก็สามารถที่จะติดตามเอาคืนได้ค่ะโฉนดที่ดินนสสี่นะคะ จะหมดสิทธิ์ก็ต่อเมื่อถูกครอบครองปรปักษ์ติดต่อกันเป็นเวลา สิบ ปีค่ะ เอกสารสิทธิ์ที่สองนะคะ ก็คือนสสามก หรือโฉนดครุฑเขียวนะคะ เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ มีระวางรูปถ่ายทางอากาศนะคะ สามารถขอออกเลขโฉนดได้ และก็สามารถซื้อขายโอนได้ด้วยค่ะ แต่จะต้องมีการทำรังวัดที่ดิน และก็รอประกาศจากทางราชการอีก สามสิบ วันค่ะ โฉนดครุฑเขียวนะคะ เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ออกให้กับบุคคล ที่ครอบครองที่ดินเหมือน แต่จำกัดเฉพาะบริเวณของที่ดินที่มีรูปถ่ายทางอากาศ แล้วจะออกโดยการเดินสำรวจทั้งตำบล มีการออกเฉพาะรายที่ตกค้างจากการสำรวจนะคะ หรือเปลี่ยนจากนสสาม นสสามข แล้วต้องการเปลี่ยนเป็นนสสามกค่ะ ผู้ลงนามในนสสามกก็คือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ดินนะคะ หรือว่าในอำเภอในท้องที่นั้นๆ แล้วแต่กรณีค่ะ ในส่วนของนสสามกหรือโฉนดครุฑเขียวนะคะ จะหมดสิทธิ์การครอบครองก็ต่อเมื่อ ถูกแย่งการครอบครองติดต่อกัน หนึ่ง ปีค่ะ ต่อมาก็คือนสสามนะคะโฉนดครุฑดำนะคะ คล้ายๆกับนสสามกนะคะ แต่ว่าจะไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ จึงไม่มีกำหนดตำแหน่งของที่ดินที่แน่นอน สามารถซื้อขายได้ แต่ว่าจะต้องรอประกาศอย่างน้อย สามสิบ วันค่ะ ถึงจะโอนได้ค่ะ เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ออกให้กับบุคคลทั่วไป เป็นการเฉพาะราย ไม่มีระวางโยงยึดนะคะ เป็นแผนที่รูปลอย ใช้สำหรับที่ดินที่ยังไม่มีการยกเลิกอำนาจของนายอำเภอ ผู้มีอำนาจลงนามในนสสามก็คือในอำเภอท้องที่ค่ะ ในส่วนของนสสามหรือโฉนดครุฑดำนะคะ สิทธิก็จะเป็นสิทธิการครอบครอง การที่จะหมดสิทธินั้นก็คือถูกแย่งการครอบครองเป็นระยะเวลาติดต่อกัน หนึ่ง ปีค่ะ ต่อมาก็คือนสสองนะคะ เป็นใบจอง ใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ชั่วคราว ไม่สามารถที่จะซื้อขายหรือจำนองได้ค่ะ ยกเว้นแต่ตกทอดกันทางมรดกนะคะ สามารถที่จะขอออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ก็จะมีนสสาม นสสามก และก็นสสามขค่ะ หรือโฉนดที่ดินนะคะ แต่ว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ออกให้จะต้องมีข้อกำหนดห้ามโอนตามกฎหมายได้กำหนดไว้ค่ะ ใบจองหรือว่านสสองนะคะ ก็คือหนังสือที่ทางราชการออกให้ เป็นการแสดงความยินยอมหรือรับรองให้ทำประโยชน์ในที่ดินนั้นค่ะ โดยรัฐจะออกให้กับบุคคลที่อยากได้ที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราวค่ะ โดยบุคคลนั้นนะคะจะต้องเสนอความต้องการไปยังเจ้าหน้าที่ค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ที่ดินเห็นสมควรนะคะ ก็จะออกเอกสารใบจองให้แก่คนที่อยากได้ที่ดินแปลงนั้นค่ะ ใบจองมีอายุในการทำประโยชน์ได้ สาม ปี และจะต้องเริ่มทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นภายในกำหนดระยะเวลา หก เดือนค่ะ นับตั้งแต่วันที่ได้รับใบจองนะคะ มิฉะนั้นก็จะหมดสิทธิ์ในที่ดิน และก็ในการทำประโยชน์นะคะ จะต้องทำประโยชน์อย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินที่ได้รับใบจองค่ะ ในส่วนของใบจองนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้รับหนังสือรับรองในการทำประโยชน์นะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะโอนให้กับบุคคลอื่นได้ค่ะ เว้นแต่จะตกทอดทางมรดกนะคะ โดยไม่จำกัดแค่ผู้รับมรดก ผู้รับพินัยกรรมหรือว่าทายาทโดยธรรมค่ะ เมื่อได้ทำประโยชน์ตามเงื่อนไขแล้วนะคะ ก็สามารถนำใบจองมาออกเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นนสสาม นสสามก นสสามข และก็โฉนดที่ดินค่ะ แล้วเงื่อนไขในการโอนก็จะขึ้นอยู่กับตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ เอกสารสิทธิ์ที่ห้านะคะ ก็คือสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือครุฑตราสีน้ำเงินค่ะ เป็นหนังสือที่อนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินที่มีการปฏิรูปที่ดินเพื่อทำการเกษตรค่ะ ไม่สามารถซื้อขายหรือโอนได้นะคะ เว้นแต่ตกทอดกันทางมรดกค่ะ ถ้าหากผู้ถือครองขาดคุณสมบัติหรือว่าฝ่าฝืน รวมถึงเสียชีวิตไม่มีการมารับมรดก ก็จะถือว่าเสียสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ไปค่ะ จะเห็นว่าเอกสารสิทธิ์ในแต่ละประเภทนะคะ ก็จะให้สิทธิ์ในที่ดินแตกต่างกันออกไป รวมถึงการหมดสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะทำการซื้อขายที่ดิน เราจะต้องทำการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ที่เราต้องการที่จะซื้อนะคะ ให้มั่นใจว่าเอกสารที่ครอบครองนั้น ยังมีสิทธิ์ครอบครองได้ตามกฎหมายไหม แล้วสามารถทำการซื้อขายถ่ายโอนได้หรือเปล่า ถ้าเราต้องการซื้อที่ดินถึงแม้ที่ดินแปลงนั้นจะสวยและราคาไม่ได้แพงนะคะ แต่เมื่อตรวจสอบเอกสารสิทธิ์แล้วเป็นนสสอง หรือว่าสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นั่นก็แสดงว่าที่ดินนั้นไม่สามารถที่จะซื้อขายถ่ายโอนได้ค่ะ รวมถึงไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ก็จะเกิดการสูญเสีย เพราะฉะนั้นเราต้องมีการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ให้แน่ใจก่อนนะคะ ก้อยฝากแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อเป็นความรู้ให้กับหลายๆท่านนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ